ยินดีต้อนรับคณะกรรมการที่ปรึกษา พี่เลี้ยง โค้ชชิ่งทีม ในการนิเทศ ติดตาม และให้คำแนะนำการประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา นางนรินทร์พร อินมา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งฟ้าฮ่าม วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ขอรายงานสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ตามองค์ประกอบตัวชี้วัดดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครูปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างความตระหนักและให้ความรู้แก่ครู โดยการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ให้ครูจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน จัดทำสื่อนวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้รูปแบบ DLTV มีการนิเทศ กำกับ ติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างน้อยภาคเรียนละ 2 ครั้ง และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC อย่างสม่ำเสมอ ผลการดำเนินงานปีการศึกษาพุทธศักราช 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับการประเมินความสามารถในการอ่านและการเขียนวิชาภาษาไทย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ซึ่งผลการประเมินเฉลี่ยเพิ่มขึ้นและผ่านเกณฑ์ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำหนด และผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา สำหรับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าพเจ้านำหลักธรรมการบริหารบ้านเมืองที่ดี และหลักธรรมาภิบาลมาสู่การปฏิบัติ ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของทางราชการอย่างเคร่งครัด ตามกรอบกฎหมายกำหนด การบริหารจัดการสถานศึกษาจากกรอบงานทั้ง 4 ด้าน ด้านงานบริหารวิชาการ ด้านงานบริหารบุคคล ด้านงานบริหารงบประมาณ ด้านงานบริหารทั่วไป โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย มีการส่งเสริมสนับสนุนคณะครูพัฒนาทักษะภาษาไทยและภาษาอังกฤษอย่างเต็มศักยภาพ ได้ร่วมกับคณะครูดำเนินการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้นำและผู้ตาม สามารถนำทักษะที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ และให้ครูจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษากำหนด มีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยให้ครูทุกคนออกเยี่ยมบ้านนักเรียน คิดเป็นร้อยละ 100 มีการแจกทุนการศึกษาจากหน่วยงานต้นสังกัด และจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน จากภาคีเครือข่าย จากหน่วยงานของรัฐและภาคเอกชนอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการและเลขานุการ ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีการประชุมเพื่อพัฒนาสถานศึกษาภาคเรียนละ2ครั้ง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้ร่วมกับคณะครูกำหนดทิศทางจากการศึกษาบริบท เพื่อมากำหนดวิสัยทัศน์ให้สอดคล้องกับนโยบายจากหน่วยงานต้นสังกัด เพื่อจัดทำแผนพัฒนาการศึกษา โดยกำหนดเป็นกลยุทธ์ในการพัฒนาสถานศึกษาสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม โดยได้นำนวัตกรรมบริหาร 4 รอพอเพียงโมเดล มาขับเคลื่อนในการพัฒนาสถานศึกษา 1. ร่วมคิด จัดทำแผนการบริหารสถานศึกษาโดยการมีส่วนร่วมหลายภาคส่วน 2. ร่วมดำเนินการ ปฏิบัติตามแผนงานได้อย่างถูกต้องชัดเจนและมีประสิทธิภาพ 3. ร่วมติดตามประเมินผล มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบ และมีการรายงานผลการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งมีการปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา 4. ร่วมภาคภูมิใจ มีการเผยแพร่ผลงานต่อชุมชนและสาธารณชน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะสำคัญ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต และส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการสอน นำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ และมุ่งหวังให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตามมาตรฐานการศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาโดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ได้ระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย จากภาครัฐและภาคเอกชนอย่างต่อเนื่อง มีการประชุมคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานและผู้ปกครอง เพื่อขอมติแนวทางในการดำเนินการให้เป็นไปตามกรอบกฎหมาย พร้อมทั้งได้เข้าการประชุมประชาคมหมู่บ้าน เทศบาล และร่วมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ อำนวยความสะดวกและช่วยเหลือชุมชนในการสืบค้นข้อมูลประชากรวัยเรียน มีส่วนร่วมในการนำบุคลากรและนักเรียนช่วยงานด้านจิตอาสาในชุมชน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม บ้าน วัด โรงเรียน เช่น งานกฐินวัดทุ่งฟ้าฮ่าม งานประเพณีสืบชะตาทะเลสาบเชียงแสน เพื่อสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ผู้เรียนรักถิ่นเกิด และมองเห็นคุณค่าของวัฒนธรรมของตนเองอย่างยั่งยืน และมีการปรับปรุงพัฒนาแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคณะครู และนำความรู้ ความสามารถมาใช้ในการพัฒนาการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาเป็นสื่อเพื่อการศึกษา เสริมสร้างสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหาร พัฒนาความรู้ในการบริหารให้ตนเองมีทักษะการบริหารสูงขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูพัฒนาตนเองด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC โดยข้าพเจ้าเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วนำความรู้จากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และจากการพัฒนาวิชาชีพ ไปพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน บรรลุวัตถุประสงค์ของมาตรฐานการศึกษากำหนด จากการพัฒนาโรงเรียนบ้านทุ่งฟ้าฮ่าม เราจะก้าวต่อไป จะพัฒนาไม่หยุดยั้ง ด้วยการมีส่วนร่วมอย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ปรึกษา พี่เลี้ยง การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ